ไม่ใช่แค่คนเป็นที่ต้องจาก คนตายก็ต้องเตรียมตัวสำหรับการจากมารยาท
ขโมยของเหรอ
คนตีใช่ไหม
ใช่หรือเปล่า
ใช่
คิดว่าคืออะไร
คิดว่ากล่องสุ่มเบบี้ทรี ชัวร์นั่นเนี่ยถูกต้องแล้ว
แกะเลย
นี่มันไออันนั้นนี่ไอกล่องที่ใส่รูปที่อยากได้อะที่ใจ
คิดว่าเป็นตัวไหน
อยากได้ตัวนี้มากที่สุดเลยอ่ะ
<laughs> อยากได้ secret ตลอดไป
ชุบชุบชุบ เราแกะไปเลย ตัวที่จะออกก็คือ ตรงนะ
อย่าบอกว่าได้ตัวหน้าร้านอีกนะ
นี่ไงได้ตัวนี้
ได้ตัวหน้าร้านจริงด้วยใช่ป่ะตัวที่เขียนว่า no ไงเชอดิ
แล้วคือถ้าใส่บัตรแล้วมันจะเห็นเหรอ
ใจเย็นสินี่เป็นใสๆไง บอลลูนบรี เชิญหน่อยดูดิ งานจริงเนี่ยอันนี้